ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Financial Mindset ช่องที่จะพาคุณมาปรับความคิดและมุมมองด้านการเงิน เพื่อเปลี่ยนชีวิตและสร้างอนาคตให้มั่นคง ยั่งยืน และนำไปสู่อิสรภาพทางการเงินของคุณไปตลอดชีวิต หัวข้อวันนี้คือ 3 ขั้นตอนวางแผนเกษียณให้มั่นคง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตทางการเงินของเราทุกคน แต่กลับเป็นเรื่องที่คนไทยจำนวนมาก ไม่เคยวางแผนหรือวางแผนช้าเกินไป เรื่องนั้นคือการวางแผนเกษียณ หลายคนเข้าใจผิดว่า เดี๋ยวค่อยคิดตอนอายุ 40 ก็ยังทัน หรือมีประกันมีเงินเดือนประจำเดี๋ยวก็พอใช้เองแหละ แต่ความจริงคือค่าใช้จ่ายหลังเกษียณมากกว่าที่คิด และเวลาในการเตรียมตัวน้อยกว่าที่คิด วันนี้ผมจะพาคุณไปดู 3 ขั้นตอนง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณวางแผนเกษียณได้อย่างมั่นคง ไม่ว่าคุณจะอายุ 25 35 หรือ 50 ก็สามารถเริ่มได้ทันที เพราะเกษียณไม่ใช่อายุ แต่คือเป้าหมายในชีวิตครับ ปัญหาที่หลายคนเจอจริง ๆ ก่อนจะเข้าสู่ 3 ขั้นตอน เราต้องเข้าใจความจริงก่อนว่า คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าต้องมีเงินเก็บเท่าไหร่ถึงจะพอเกษียณ ผลสำรวจหลายแห่งพบว่า คนไทยจำนวนมากหลังเกษียณมีเงินใช้เพียง 5-7 ปีแรก หลังจากนั้นต้องพึ่งลูก พึ่งหลาน หรือกลับไปทำงานเล็กๆ น้อยๆ เพื่อประคองชีวิต สาเหตุหลักเกิดจาก ไม่รู้ตัวเลขที่ต้องเตรียม เริ่มเก็บสาย เก็บไม่สม่ำเสมอ ลงทุนไม่เป็น ใช้เงินตามใจมากกว่าตามแผน วันนี้เราจะมาแก้ทั้งหมดทีละขั้นตอนครับ 3 ขั้นตอนวางแผนเกษียณให้มั่นคง ขั้นตอนที่ 1 คำนวณจำนวนเงินเกษียณที่ต้องใช้จริง การวางแผนที่ดีต้องเริ่มจากตัวเลข ถ้าไม่รู้ว่าต้องไปถึงไหน เราก็ไม่มีวันไปถึง สูตรง่ายที่สุดคือจำนวนเงินเกษียณเท่ากับค่าใช้จ่ายต่อปีคูณ 25 นี่คือกฎที่ชาวการเงินเรียกว่า Rule of 25 เพราะใช้ควบคู่กับ 4% Rule ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถถอนเงินออกมาใช้ปีละ 4%ของพอร์ตได้ โดยไม่ทำให้เงินหมดก่อนอายุเฉลี่ย ตัวอย่างจริง ถ้าคุณใช้เดือนละ 25,000 บาท ค่าใช้จ่ายต่อปีคือ 300,000 บาท ดังนั้นเงินเกษียณที่ต้องมีคือ 300,000 คูณ 25 เท่ากับ7,500,000 บาท แปลว่า ถ้าคุณมีเงินลงทุนประมาณ7,500,000 บาท คุณจะสามารถถอนปีละ 300,000 บาท หรือเดือนละ 25,000 บาทได้ตลอดชีวิต โดยไม่หมดพอร์ต นี่คือเป้าหมายปลายทางครับ ขั้นตอนที่ 2 วางแผนเก็บและลงทุนให้ถึงเป้าหมาย เมื่อรู้เป้าหมายแล้ว เราต้องคำนวณว่าในเวลาที่เหลือต้องเก็บเท่าไหร่ต่อเดือน เพื่อให้เข้าใจง่าย ผมยกตัวอย่าง 3 ช่วงอายุ ตัวอย่างต้องเก็บเดือนละเท่าไหร่ถึงจะถึง7,500,000 บาท สมมุติผลตอบแทนเฉลี่ย 8%ต่อปี ลงทุนในกองทุนดัชนี หรือสินทรัพย์คุณภาพ ถ้าเริ่มตอนอายุ 25 ต้องเก็บประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทต่อเดือน ถ้าเริ่มตอนอายุ 35 ต้องเก็บประมาณ 9,000 ถึง 10,000 บาทต่อเดือน ถ้าเริ่มตอนอายุ 45 ต้องเก็บประมาณ 20,000 ถึง 23,000 บาทต่อเดือน จะเห็นว่าความต่างของเวลาทำให้จำนวนเงินที่ต้องเก็บต่างกันแบบมหาศาล เพราะฉะนั้นเริ่มเร็วใช้เงินน้อย เริ่มช้าต้องใช้เงินมากขึ้นหลายเท่า ขั้นตอนที่ 3 ปรับแผนให้เหมาะกับตัวเอง การวางแผนเกษียณไม่ใช่เรื่องทำครั้งเดียวจบ แต่คือสิ่งที่ต้องทบทวนทุกๆปี สิ่งที่ต้องรีวิวคือ รายได้เพิ่มไหม ปรับเพิ่มเงินเก็บ ค่าใช้จ่ายเปลี่ยนไหม ปรับเป้าหมาย ผลตอบแทนการลงทุนเป็นอย่างไร ต้องปรับพอร์ตให้ปลอดภัยขึ้น หรือเสี่ยงขึ้นไหม มีเหตุการณ์สำคัญในชีวิตหรือเปล่า เช่น แต่งงาน มีลูก ซื้อบ้าน วิธีง่ายที่สุด ตั้ง reminder ปีละครั้งในมือถือ ให้คุณนั่งทบทวนพอร์ตการเงินของตัวเอง ใช้เวลาแค่ 1 ชั่วโมงต่อปี แต่ช่วยให้เกษียณของคุณมั่นคงตลอดชีวิต ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ อยากฝากข้อคิดสำคัญ 3 ข้อเกี่ยวกับการวางแผนเกษียณไว้ให้กับผู้ฟังทุกท่านครับ 1. เวลาคือเงินทุนสำคัญที่สุด ยิ่งคุณเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งใช้เงินต่อเดือนน้อยลงในการไปถึงเป้าหมาย เพราะพลังของดอกเบี้ยทบต้นจะทำงานให้คุณอย่างเต็มที่ 2. เกษียณคือตัวเลขไม่ใช่ความรู้สึก การเกษียณที่มั่นคงต้องมาจากการคำนวณที่ชัดเจนว่าคุณต้องใช้เงินเท่าไหร่ ไม่ใช่การคาดเดาหรือหวังพึ่งโชคชะตา 3. วินัยคือการลงทุนที่ดีที่สุด การลงทุนในเครื่องมือใด ๆ ก็ตาม จะไร้ความหมาย หากคุณขาดวินัยในการออมและการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ จงสร้างนิสัยที่ดีวันนี้เพื่อบั้นปลายชีวิตที่สดใส ขอให้ทุกท่านลงมือทำตาม 3 ขั้นตอนนี้ และสร้างชีวิตหลังวัยทำงานที่คุณใฝ่ฝันนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง Financial Mindset ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Financial Mindset ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะมาคุยกันเพื่อปรับวิธีคิด เปลี่ยนวิธีใช้ และสร้างอนาคตทางการเงินไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ